สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alpha Golf Academy ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมลงคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นี้นะครับ เนื้อหาในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงคือการ turn ลำตัวเข้าปะทะหาลูก รวมถึงการเก็บหน้าไม้ให้ square ขณะเข้าปะทะหาลูก และผมจะมีแบบฝึกหัดง่ายๆ ที่จะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถ turn ตัวเข้าหาลูกได้ง่ายขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะมาใช้กันในวันนี้เนี่ยก็จะมี 1 tour stick หรือว่าก้านไม้กอล์ฟเก่าเป็นก้าน driver นะครับ และ 2 คือเป็นเหล็กกลางในกระเป๋านะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ตีไปประมาณ 30-40 หลานะครับ เริ่มตั้งแต่การจับ grip ก่อนเลยนะครับ สังเกตว่าปลายหนึ่งฝั่งเนี่ยจะ ตดชนอยู่กับสีข้างผม แล้วก็ปลายอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายของทาง grip ที่เราจับนะครับ ทีนี้เวลาผมทำการ backswing ขึ้นนะครับ ผมยังคงอยากให้เจ้าก้าน tour stick เนี่ยมันติดอยู่กับลำตัวผมอยู่นะครับ แต่สามารถที่จะไหลลงมาตรงหน้าขาได้นะครับ ถ้าหากมองจากมุมด้านข้างจะเห็นว่า สันไม้อะครับหรือว่าตรง leading edge เนี่ยจะขนานกับกระดูกสันหลังผมแปลว่าหน้าไม้ square นะครับ เวลาผมทำการ downswing ลงมา ผมจะหันทุกอย่างไปพร้อมกันเริ่มตั้งแต่สะโพก ลำตัวแล้วก็หัวไหล่นะครับ ให้ sync กันอยู่เหมือนเดิม แต่ผมก็ยังคงอยากให้เจ้าก้าน tour stick เนี่ยมันติดกับลำตัวผมอยู่ โอเคครับสำหรับปัญหาที่ผมเจอได้บ่อยในนักกอล์ฟมือใหม่หรือว่านักกอล์ฟ amateur นะครับก็คือตั้งแต่การ backswing เนี่ยครับเขาจะมีแต่การขยับมือไปอย่างเดียวตัวไม่ได้ขยับนะครับ แล้วในการ downswing เขาจะไม่มีการขยับลำตัว ซึ่งพอเวลาที่เรา downswing แล้วเราไม่ขยับลำตัวเนี่ยครับสิ่งที่จะไปถึงลูกก่อนเป็นอย่างแรกก็คือมือนะครับ ซึ่งส่งผลให้เวลาที่ลูกกอล์ฟมันออกไปเนี่ยมันจะไม่มีความเสถียรไม่มีความแน่นอน เนื่องจากว่า เวลาที่ผมขยับ มือลงมาอย่างเดียวเนี่ยองศาของหน้าไม้เนี่ยครับมันถูกเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะก่อนที่จะเข้าปะทะหาลูกนะครับแต่หากท่านนักกอล์ฟทำ drill เนี่ยครับจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถ หมุนตัวเข้าหาลูกได้ง่ายมากขึ้น เนื่องจากว่า ถ้าผมทำการ downswing ลงมาโดยที่ผมไม่ขยับลำตัวเลยครับผมมีแต่มือมาอย่างเดียวเจ้าก้าน tour stick เนี่ยจะตีตรงสีข้างผมนะครับ ถ้าเกิดเราลองสังเกตดูในนักกอล์ฟระดับโลกหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาก็จะใช้การเข้าปะทะหาลูกโดยการหมุนตัวเข้านะครับ โอเคครับสำหรับท่านนักกอล์ฟคนไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เรียนกอล์ฟ Alpha Golf Academy เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมปอรันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ